นี้ตื่นแต่เช้าครับ
ดังดีๆนี่เถิบหนังกูบอกเลย
มาช่วย
ผมอยู่นั่นล่ะ
ควานโจ้ครับ
นอนมา
เกี่ยวข้าวหนีน้ำครับผมน้อง FC เราก็ได้เอามาฝากน้ำหวานแล้วนะครับผม หลังจากที่ตีข้าวเสร็จครับ
วิ่งเอาไปหกตื่น
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพังคำหมื่นครับผม
แมน นุ่ง
วันนี้ตื่นแต่เช้าครับ
ดังดีๆนี่เถิบหนังกูบอกเลย
มาช่วย
ผมอยู่นั่นล่ะ
ควาญโจ้ครับ
นอนมา
เกี่ยวข้าวหนีน้ำครับผมน้อง FC นี่ก็คือ
ไปส่งไทย
ทุ่งนานะครับ น้ำก็จะเข้ามาได้แล้วนะครับ เราก็ต้องรีบเกี่ยวข้าวออกนะครับ ไม่เยอะครับ ข้าวนิดเดียวครับนี่ตรงเกี่ยวครับ ก็เลยไม่ได้ใช้รถนะครับ ข้าวไม่เยอะครับ ก็เลยนำทีมงานมาช่วยครับ นั่นก็คือโรงช้างบ้านผักน้ำหวานนะครับ สีน้ำเงินครับผม
ของหน้าเบื้องบ้านเบื้องเป็นหมูย่างครับ
ขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ย
ห่วงนะสายหมด
ขนาดนี้ว่าจะคงบ่ได้กินเนาะ
วันนี้ก็
บ่ได้กินหลายเด้อ
มา 4-5 ควานนะครับผม
กินแล้วละโว้
กินเยอะโว้
ผมมาถามทีมงานครับ
นักเลง
คุณอ้วนครับ
ครับผม
มาจะสอบอะไรครับคุณอ้วน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ มาแต่สอบครับมาแต่ตี 4พุ่นแหละครับพี่น้อง
คุณอ้วนคุณบ่หูนอนหูรับหูนอนครับ
ผู้นอนอยู่ครับตี 3
เพื่อพาหมูลุกตั้งแต่ตี 3ตี 4ครับพามาหาทำงานครับ
อยากให้เลี้ยวให้ครับผม
เราจะรีบทำให้เสร็จนะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ไปเลี้ยงช้างครับ
ครับผม
เพราะเรามีหน้าที่ไปดูแลช้างอีกครับ เดินทางไกลครับ ทุกคนลอยครับบ่คือครับพี่น้อง <laughs> คนบ่คือครับสวัสดีครับ
ครับ
รู้จัก
รุดเสื้อขาดแล้วครับบ่คือคนบ่คือครับ <laughs> นี่ก็ควันมนต์พายประกายแก้วครับบ่ได้เลี้ยงเป็นตาสร้างนะพี่น้อง ตีเขาก็เป็นครับ
นี่ครับพี่น้องเมื่อครับนี่
ดูคนอ้วนโชว์พลังครับ
เราเปล่าไปเฮ็ดเวียก
นี่ครับตอนนี้เขาหลายๆแล้วพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าพนักสีสีดีกว่าว่ะ
เครียดในเขาครับพี่น้องครับเครียดในเขาครับตีเขานี่
แรงเยอะครับลดทุนไปครับผม
ครับ ตายแล้วครับผมนี่
คือออกง่ายแต่คนอ้วน
ครับออกง่ายครับเพราะว่าเขามันก็แก่ครับ ตีง่ายออกง่ายครับ
เขาแห้งดีเนาะ
ครับเขาแห้งดีครับผม นี่ครับผมวิถีชีวิต แบบรุ่นพ่อรุ่นแม่ครับผม ครับผู้เฒ่าผู้แก่ นี่ไม่รุ่นนี้ขึ้นเป็นหลายรุ่นนะครับนี่ ไม่คีบรุ่นนี้ครับนี่
เคยยังคนอ้วน
เอิ้นคีบครับ คีบตีเขาคีบขีบเขาครับ
มันคีบคันน็อตบ่
บอกครับแล้วเฮาต่อเขาว่างไว้กลางๆปั๊บเฮาก็หมุนปั๊บเฮาก็ถีบปั๊บ
เอาช่วยวิธีมาคุณอ้วน
มาครับเอามาครับ นี่ครับเอาที่ไปกลางสิครับพี่น้อง
นี่ครับคุณอ้วน
เอาแท็กซี่หามากับพ่อครับผม เพราะว่าเสียเฮาสั่นครับ นี่ครับเฮาก็ต้อง หมุนมาสิครับพี่น้องนี่หมุนมาสิ ปั๊บเฮาก็ต้องขีบ มับนี่สิครับนี่แน่นตึ๊บครับพี่น้อง
คุณอ้วนเรียกมาหลายงานแล้วเนาะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวโชว์หลายงานแล้วครับคุณอ้วนออกงานหลายแล้ว
ปั๊บนี่ครับนี่
แต่สิหมดยุคบ่หมดยุคง่ายเด้อครับ
บอกครับเขาตีแล้วเขาต้องสั่นนึงครับพี่น้องเพราะว่าเขาเพื่อให้เขาสะอาดออกจากห่วงเขาครับ
นี่ขั้นตอนแรกเนาะคุณอ้วน
ครับผม
ขั้นตอนที่สองเป็นคนลอยเนาะ
ครับผม
เคลื่อนว่าหยังนี่
ก็เลยคือว่า เอาเขาออกให้หมดครับ
เอาเขาออกให้หมดบ่
คนลอยอย่างเขาตีบ่หมดนะครับผม
ต้อง
ภาษาอีสานเขาตีเขาสนุ
เราต้องสั่นออกให้สะอาดครับ
ครับ
ตัวที่สามก็คือเพื่อนเขาเอาไปให้สร้างกินได้บ่
กินได้ครับผม
โอ้ครับ
เดี๋ยวไปให้พันน้ำหวานครับนี่ นั่นนะครับเฮียนเพิ่นนั่น
ครับผมบ้านพักน้ำหวานก็อยู่ไม่ไกลนะครับ
ราคาทีมอัน
สีน้ำเงินครับ
น้ำเงินนะครับ
ถ้าไม่บังป่าหญ้าก็คงจะเห็นน้ำหวานครับ
ครับ
หญ้าไปคนอ้วนคืองามเลย
ฮะ
หญ้าผู้ใดคืองามเลย
หญ้าแม่มุ่นตัวนั้นครับหญ้าแม่มุ่นก็หญ้าขันเงินครับ
หญ้าสวยมากๆครับ เราก็ได้เอามาฝากน้ำหวานแล้วนะครับผม หลังจากที่ ตีข้าวเสร็จครับ อาหารที่ได้ตอนนี้ก็คือ ต่อข้าวนะครับ หรือว่า ข้าวที่เราตีออกแล้วนะครับผม นั่นเราก็ได้กองหนึ่งครับ
เป็นเราไม่ไฟเอา
วันนี้แดดออกเร็วมากครับ เพราะว่า หมดฝนหมดพายุแล้วนะครับ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับลมเย็นๆครับ น้ำหวานกินดีมากครับผมฟางข้าวเหนียวครับ ได้บ้านหลังใหญ่สูงงามครับ ทั้งสูงทั้งใหญ่ ก็บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นสวน ป่าหญ้าของช้างแต่ละเชือกนะครับผม เมื่อก่อนตรงนี้พนักงานก็ปลูกหญ้าครับ ตอนนี้ก็เป็นบ้านแล้วครับ ข้างๆเราก็จะปลูกหญ้าแซมไว้ให้ น้ำหวานได้อยู่ได้กินนะครับผม ปลูกในขอบเขตของ ที่พังน้ำหวานนะครับ นอกจากนั้นเราก็ จะไม่ล้อมรั้วนะครับ เราจะปลูกหญ้าแทนนะครับ เพื่อให้น้องช้างได้กินครับ ตอนนี้ พ่อกับแม่น้ำหวานกำลังทำความสะอาดนะครับ ช่วยกันครับ เป็นครั้งแรกของควานโต้งนะครับ ที่ได้มาถ่าย บ้านพังน้ำหวานนะครับผม เป็นคลิปแรกที่ได้มาถ่ายครับ ไม่เคยได้ถ่าย บ้านพังน้ำหวานสักครั้งครับ วันนี้ถือเป็นโอกาสดีครับผม ได้ไปตีข้าวแล้วก็ได้นำฟางข้าวมาให้น้ำหวานด้วยครับ เพราะว่าพวกช้างของเราอยู่ไกลครับ ไม่สามารถเอาไปได้ครับ ก็เลยเอามาให้ น้ำหวานครับ กินดีมากครับผม เพราะว่าเป็นข้าวเหนียวด้วยหอมครับ ตอนนี้เราทีมงานก็จะเอาข้าวไปตากนะครับ หลังจากที่เราตีเสร็จแล้วก็จะเอาข้าวไปตากแล้วเราก็จะ กินข้าวกินน้ำเพื่อจะออกไป เลี้ยงช้างครับ เพื่อจะไปหาช้างของเราอยู่ที่ สนามบินครับ ตอนนี้เราก็ให้คอนเอ็กไปดูแลแทนแล้วนะครับ หลังจากที่เรา กำลังตีข้าวตีน้ำอยู่ครับ เราไม่สามารถไปแต่เช้าได้นะครับ เราก็ทำงานภารกิจอยู่ที่บ้านเสร็จแล้วเราค่อย ออกไปหาน้องช้างของเราอยู่ที่สนามบินครับ แต่ทางนู้นก็ไม่ ลำบากครับ ไม่มีปัญหาครับควานเอกและควานตาลก็ดูแลแทนครับ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ครับ ตื่นเช้ามาควานเอกก็จะไปดูแลแต่เช้าครับว่าเชือกไหนอยู่หรือเชือกไหนหลุด ไปเช็คแต่ละเชือกแต่ละเชือกนะครับ ตอนกลางคืนน้องก็จะไปประมาณ ทุ่มสองทุ่มครับ ไปกับเพื่อนๆครับ ไปดูไปเช็ค เพราะว่าอยู่ไกลบ้านไกลเมืองครับ ต้อง เฝ้าระวังครับ มีข้าวโพดแต่ไม่กินนะครับผมเจอฟางข้าวเหนียว หันมากินฟางข้าวเหนียวก่อนนะครับน้ำหวาน พอดีได้มาขึ้นโรงช้างตอนหมดพายุพอดีนะครับผม พื้นที่ในโรงช้างก็ ไม่เฉอะไม่แฉะนะครับ ไม่มีน้ำขัง ถ้าขึ้นตอน พายุเข้านะครับรับประกันเลยว่า ควานต้องลำบากครับทำความสะอาดลำบากครับ แต่ตอนนี้ว่าถือเป็นโอกาสดีครับ ลมหนาวเข้ามาแล้วครับผมลมหนาวมาเยือนแล้ว ไม่มีพายุครับ แต่ว่าน้ำอยู่ที่น้ำมูลก็ ยังไม่มีท่าทีว่าจะลดนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับ น้ำหวานคงจะอร่อยครับผม ม้วนใส่ม้วนใส่เลยครับ น้ำหวานกินหญ้าจะไม่เหมือนคำหมื่นนะครับ จะไม่สลัดนะครับคำหมื่นของเรานี่ เอามาสลัดใส่ขาใส่แข้งนะครับ ผมกินหญ้าครับ แต่น้ำหวานนี่จะหยิบกินหยิบกินเลยนะครับ ผม ดูสังเกตครับ สังเกตครับผม จะไม่สลัดเหมือนคำหมื่นนะครับผม กินหญ้าสะอาดมาก กินหญ้าสะอาดหมายความว่ากินหญ้าเกลี้ยงนะครับ ไม่เหลือเลยครับ ถ้าคำหมื่นของเรานี่จะสลัดนะครับ เศษเล็กๆจะออกหมดนะครับ แต่น้ำหวานกินหมดครับผม วันนี้ก็ได้เวลาสายๆแล้วนะครับ ทีมช้างเราก็จะไปกินข้าว ห่อข้าว ห่อน้ำไปเลี้ยงช้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ